พยัคฆราชซอน เล็บ ภาค2เล่มที่2ตอน ศพอารมณ์พอดี เสี่ยสินรีบรุดออกจากสำนักม่อฝูเพราะว่าเกิดเรื่องที่เป็นความคาดหวังของมันนั่นคือมีคนก่อเรื่องขึ้น เสี่ยสินทราบแต่แรกว่าพร้อมกับความรุ่งเรืองของเมืองฮาตาและเป็นศูนย์รวมความมั่งคั่งจะต้องเกิดเรื่องขึ้นในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ต้นเหตุรวบรัดยิ่ง ชนเผ่ามองโกของอู่เย่อเกิงตาไหนเป็นผู้ส่งสินค้ารายใหญ่สินค้าต้องรวมตัวกันที่เมืองฮาตาต่อจากนั้นค่อยผ่านเมืองไคหยวนขนส่งไปยังท่าเรือเขตจินโจผู้ดูแลเมืองฮาตาเป็นมากู้เออฮุนแห่งนีเจินมากู้เออฮุนทั้งเป็นผู้ดูแลเมืองและเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ดังนั้นดำเนินการต่อชนเผ่าของตนเองชนเผ่าอื่นไม่เหมือนกันขณะที่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายชนเผ่าทั้งสองเกิดความขัดแย้งจนลงมือต่อยตีกันคนที่หนุนหลังมากู้เออฮุนเป็นผู้บัญชาการฐานที่มั่นซันว่านเว่ยเธอม่อเออคนที่หนุนหลังอูเย่อเกิงตาไหนเป็นผู้บัญชาการฐานที่มั่นเทียหลิงเว่ยชิ่งเก๋อเออไทยทั้งสองฝ่ายมีขุมกำลังคู่ขี้ก้ำกึ่งเพียงแต่มากู้เออฮุนเป็นผู้ดูแลเมืองฮาตาจึงมีกำลังเหนือกว่าบ้าง มากู้เออฮุนเป็นทั้งผู้ดูแลและผู้ประกอบการในการปกป้องชนเผ่าตนเองสร้างความไม่พอใจแก่ชนเผ่าอื่นตั้งแต่เล็กในที่สุดระเบิดออกมาพอเกิดเรื่องขึ้นชนเผ่าอื่นล้วนอยู่ฝ่ายอูเย่อเกิงตาไหนโดยเฉพาะชนเผ่ามองโกยิ่งเข้าร่วมตะลุมบอลด้วยส่วนชนเผ่านีเจินเห็นว่ามากู้เออฮุนเมื่อเป็นผู้ดูแลก็ไม่สมควรเป็นผู้ประกอบการจึงไม่สะดวกกับการช่วยเหลือมันความขัดแย้งของชนเผ่าทั้งสองเป็นที่สนใจของฐานที่มั่นเถี่ยหลิงเว่ยกับซันว่านเว่ยเนื่องเพราะไพร่พลของฐานที่มั่นทั้งสองประกอบด้วยคนของชนเผ่าทั้งสองเมื่อคนของชนเผ่าตนเองถูกข่มเหงรังแกพวกมันไหนเลยยอมเลิกรา ดีที่วันนี้ต่างกับการก่อนเสี่ยสินก็เป็นจงตูแดนเหลียวตงนับวันแต่จะมีอำนาจเพิ่มขึ้นชิงเก๋อเออไทยกับเธอม่อเออยังไม่กล้าลูบหนวดเสือของมันต่างสะกดคนของตนเองไว้ส่งคนมารายงานต่อเสี่ยสิน เสี่ยสินพอนำกำลังรุดถึงเมืองฮาตาบนถนนมีสภาพยับเยินสินค้าจำนวนมากถูกทิ้งกับพื้นยังมีฝูงชนที่โกรธแค้นถืออาวุธของมีคมคนเหล่านี้เสื้อผ้าขาดวิ่นบนร่างรับบาดเจ็บบนพื้นด้านหลังนอนไว้ด้วยคนของชนเผ่าที่รับบาดเจ็บสาหัสและทอดร่างเป็นซากศพ ชิงเก๋อเออไทยกับเทอร์มอเออนำกำลังฐานที่มั่นเทียหลิงเว่ยกับซันว่านเว่ยทั้งสองขบวนทัพแยกผู้คนเหล่านั้นออกจากกัน เห็นเสี่ยสินเดินทางมาถึงทั้งสองฝ่ายพากันระบายลมหายใจโล่งอก ห้อมล้อมเข้ามาฟ้องร้องต่อเสี่ยสินอย่าได้ร่ำร้องไปเสี่ยสินส่งเสียงขู่คำรามสะกดทั้งสองฝ่ายเอาไว้จากนั้นกวาดตามองรอบข้างกล่าวขึ้นว่าผู้ใดลงมือก่อนมากู้เอ๋อหุนชิงกล่าวขึ้นว่าเป็นคนของอู่เย่อเกิงตาไหนเสี่ยสินหันไปทางอู่เย่อเกิงตาไหนกล่าวว่าเหตุใดลงมือขณะที่อู่เย่อเกิงตาไหนรีบรุดมาถึงคนของชนเผ่าตนเองต่อยตีกับผู้อื่นแล้วมันเห็นสถานการณ์คับขันจึงชักดาบเข้าร่วมวงต่อสู้ยังไม่ถามไถ่ต้นสายปลายเหตุเสี่ยสินตวาดถามอู่เย่อเกิงตาไหนนึกกลิงเกลงอยู่บ้างหันไปสอบถามอามู่กูลางผู้เป็นหลานชายซึ่งส่งมารับซื้อสินค้าที่เมืองฮาตาอามู่กูลางถูกดาบฟันใส่ต้นแขนยามนั้นดึงเศษผ้ามาพันแผลอย่างลวกๆในมือยังถือดาบเปื้อนเลือดเล่มหนึ่งปากร้องไปว่าใต้เท้าลองถามพวกมันว่าพวกมันเรียกค่าเก็บใช้จ่ายเท่าใดทางการกำหนดว่าม้าตอนเก็บเงิน6 สลึงหนังหนูเตียวกับเงิน2 หุนโสมคน1 ช่างเก็บเงิน5 หุนเห็ดหูหนูเก็บเงิน1 หุนเมล็ดสน1 โต้เก็บเงิน3 หุนเห็ดหม้อกู15 ช่างเก็บเงิน1 หุนหนังตัวนาค1 ผืนเก็บเงิน2 หุนตอนนี้แดนเหลียวตงยังไม่สามารถผลักดันให้ใช้จ่ายเงินกระดาษดังนั้นการคำนวณสินค้าใช้วัตถุสิ่งของและเงินเป็นหลัก อามู่กูลางค้าขายเป็นเวลานานจึงท่องจำกฎเรียกเก็บค่าใช้จ่ายของต้าหมิงจนขึ้นใจ มันพอกล่าวจบก็ชี้มือไปยังมากู้เออหุนขู่คำรามว่า คนของชนเผ่าพวกมันเรียกเก็บเงินมากกว่าอัตราที่ทางการกำหนดเอาไว้เท่าตัวนี่เป็นเหตุผลกลใดเสี่ยสินหน้าเคร่งเครียดลงถลึงมองมากู้เออหุนมากู้เออหุนรีบกล่าวไปว่าไต่เท้าจงตูพวกเราได้รับมอบหมายให้ดูแลเมืองฮาตายังไม่กล้าเรียกเก็บค่าใช้จ่ายมากเกินไปตอนนี้เมืองฮาตามีการค้าคึกคักพ่อค้าทั้งใกล้ไกลล้วนดันด้นรุดมามีคนมาจากแดนไกลไม่สามารถไปกลับวันเดียวยังมีคนต้องการจัดซื้อสิ่งของจำนวนมากต้องรั้งอยู่หลายวันนอกจากนั้นยังมีพ่อค้าคนกลางยิ่งไม่ยอมจากไป คนเหล่านี้ทั้งดื่มสุราทะเลาะวิวาทอาละวาดต่อยตีทั้งลักเล็กขโมยน้อยแทะโลมอิสตรีเราจึงต้องว่าจ้างผู้คนมาจัดระเบียบดูแลความสงบเรียบร้อยเหล่านี้ล้วนต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างนั้นเงินได้จากที่ใดหรือเสี่ยสินยกมือลูบจมูกหันไปกล่าวกับอูเย่อเกิงตาไหนว่า ตาไหนหมากู้เออหุนกล่าวมีเหตุผล เมื่อต้องว่าจ้างผู้คนดูแลก็ต้องจ่ายค่าแรงทั้งหมดต่างมาค้าขายเงินจำนวนนี้ย่อมต้องให้ทั้งหมดเป็นคนจ่ายอูเย่อเกิงตาไหนกล่าวขึ้นว่าใต้เท้าท่านไม่ทราบตอนนี้เมืองฮาตามีสินค้าเข้าออกมากน้อยเท่าใดจำนวนอันมหาศาลถึงเพียงนี้เพียงเรียกเก็บเงินเล็กน้อยก็สามารถจ่ายค่าแรงได้แต่คนของหมากกู้เออหุนฉวยโอกาสเรียกเก็บเพิ่มขึ้นส่วนเกินเข้ากระเป๋าตัวเองใต้เท้าจงตูหากไม่เชื่อลองสอบถามคนของชนเผ่าต่างๆดูคนของชนเผ่าที่อยู่รอบข้างต่างพากันส่งเสียงสนับสนุน คนของหมากกู้เออหุนย่อมไม่มีอุดมการณ์อันสูงส่งพอกุมอำนาจอยู่ในมือหากเป็นพวกเดียวกันจะไม่เรียกเก็บเงินแต่สำหรับชนเผ่าอื่นบางครั้งเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มถึง5ส่วนเงินส่วนเกินก็เข้ากระเป๋าตัวเอง ก่อนนี้การค้าที่นี้ไม่คึกคักเท่าที่ควร ดังนั้นเงินที่เรียกเก็บก็ไม่มากนักทั้งหมดยังอดทนกล้ำกลืนตอนนี้การค้ายิ่งมายิ่งใหญ่โตความละโมบของผู้คนก็เพิ่มมากขึ้น สินค้าแต่ละรายพอเรียกเก็บเพิ่มอีกหลายส่วนก็เป็นจำนวนที่น่าตระหนกนัก เสี่ยสินพอฟังจบก็หันไปทางหมากู้เอ๋อหุนแล้วกล่าวว่า ชนเผ่าต่างๆกล่าวเป็นเสียงเดียวกัน หมากู้เอ๋อหุนใช่มีเรื่องเช่นนี้หรือไม่ มากู้เอ๋อหุนแตกตื่นลนลานขึ้นมา คนในชนเผ่าเห็นเช่นนั้นจึงร้องโพล่งไปว่าใต้เท้าจงตูพวกเราไม่เรียกเก็บเพิ่มก็ทำไม่ได้ตอนนี้มีผู้ค้าเพิ่มขึ้นพ่อค้าคนกลางที่เมืองไคหยวนฉวยโอกาสกดราคาไพร่พลที่เฝ้ารักษาอยู่ตามรายทางก็เรียกสินบนไม่เช่นนั้นไม่ยอมเปิดด่านหาไม่ก็เปิดด่านสายขึ้นทั้งรื้อค้นสินค้าจนกระจุยกระจายไม่สามารถส่งมอบได้เสี่ยสินลอบหัวร่อคลุ่นคิดขึ้น <laughs> ใช่แล้วผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องยิ่งมายิ่งมาก ดังนั้นหันไปทางผู้ดูแลเรื่องราวสำนักเหลียวตงตูซือจางจุ้นกล่าวเสียงหนักๆว่า จางจุ้น คนของฐานที่มั่นต่างๆเรียกสินบนหรือไม่ จางจุ้นกระโดดปราดออกมาแก้ต่างเป็นพลวันเมื่อครู่มากู้เออหุนไม่ทันขัดขวางคนในชนเผ่าเปิดโปงเรื่องทหารฮั่นรับสินบนออกมา ยามอับจนปัญญา ผ่านถกเหตุผลกับมัน สุดท้ายยังลากตัวพ่อค้าคนกลางที่ขนถ่ายสินค้าจากเมืองไคหยวนถึงท่าเรือเขตจินโจออกมา พ่อค้าคนกลางมีร้านตัวแทนอยู่ในเมืองฮาตา เท่าแก่ร้านตัวแทนกำลังยืนดูความสนุกสนานคิดไม่ถึงจะถูกลากเข้ามาด้วย ร้านค้าชาวฮั่นเหล่านี้ประกอบด้วยตระกูลใหญ่ของแดนเหลียวตง ตลอดจนแม่ทัพในกองประจำเหลียวตงพวกมันมีคนหนุนหลังที่เข้มแข็งทั้งไม่ถูกควบคุมดูแลจึงกดราคาสินค้าซื้อถูกขายแพงแต่พวกมันถือดีว่ามีคนหนุนหลังย่อมไม่ยอมรับเข้าร่วมถกเถียงด้วยล้วนหุบปากทั้งสิ้นเสี่ยสินขู่คำรามอีกคราร้องบอกว่าเราจงตูเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแล้ว พวกท่านต่างคนก็ต่างมีปัญหา ดูท่ามิอาจไม่ทำการควบคุมแล้ว ไม่เช่นนั้นโครงการที่เราวางไว้ จะช้าเร็วก็ต้องถูกทำลายในเงื้อมือของพวกท่าน พลางก็ชี้มือไปยังพ่อค้าคนกลางนั้นกล่าวเสียงเกลี้ยกล่อมว่า พวกท่านที่กดราคาสินค้าซื้อถูกขายแพงเพราะว่าพวกท่านมีสิทธิ์ในการรับซื้อและจัดจำหน่ายหากปราศจากพวกท่านสินค้าที่รวมอยู่ในเมืองฮาตาก็ไม่มีที่ระบายออกสร้างความกำเริบเสบสารแก่พวกท่านคิดแก้ปัญหานี้ง่ายดายยิ่งนับแต่นี้เราจะยกเลิกสิทธิ์รับซื้อและจำหน่ายของพวกท่านชนเผ่าต่างๆสามารถส่งมอบสินค้าให้กับพวกท่านจัดจำหน่ายและสามารถขนถ่ายสินค้าไปยังท่าเรือเขตจินโจจำหน่ายให้แก่พ่อค้าคนอื่นเอ่ยถึงตอนนี้หยุดเล็กน้อยค่อยกล่าวสืบต่อว่าแน่นอนเมื่อยกเลิกสิทธิ์ในการรับซื้อและจัดจำหน่ายของพวกท่านพวกท่านก็สามารถออกไปรับซื้อสินค้าจากชนเผ่าอื่นจากนั้นขนส่งไปจำหน่ายพ่อค้าคนกลางนั้นตอนแรกใจหายวาบพอฟังวาจาท่อนหลังของเสี่ยสินก็คิดอ่านในใจ ฐานที่มั่นตามรายทางล้วนเป็นกองกำลังของพวกเราด้านขนส่งได้เปรียบกว่า หากอนุญาตพวกเรารับซื้อสินค้าจากชนเผ่าต่างๆโดยไม่ต้องผ่านเมืองฮาตาไม่แน่ว่าจะได้รับผลประโยชน์มากกว่า ยังกลัวอันใดหรือ ดังนั้นผงกศีรษะรับคำเสี่ยสินหันไปทางมากู้เอ๋อหุนแล้วกล่าวว่า ชนเผ่าท่านทั้งเป็นผู้ดูแลและเป็นผู้ประกอบการย่อมเกิดความลำเอียงยากหลีกเลี่ยงจากการถูกชนเผ่าต่างๆกล่าวหา ตอนนี้เราให้ท่านเลือกระหว่างสละสิทธิ์ในการดูแลเมืองฮาตาหรือยกเลิกการเป็นผู้ประกอบการท่านตกลงเลือกสายใดตอนนี้มากู้เอ๋อหุนเฉกเช่นตือโป๊ยก่ายส่องกระจกไม่ว่ามองจากด้านใดล้วนไม่ใช่ผู้คน ทางหนึ่งมันเพาะความแค้นกับชนเผ่าต่างๆอีกทางหนึ่งเปิดโปงว่าด่านรักษาการตามรายทางเรียกสินบนพ่อค้าคนกลางก็กดราคารับซื้อทั้งล่วงเกินกองกำลังชาวฮั่นอีกทั้งพ่อค้าคนกลางมีสิทธิ์ไปรับซื้อสินค้าจากชนเผ่าอื่นอำนาจในการดูแลตัวเมืองของมันก็ไม่ต่างกับซี่โครงไก่โครงหนึ่งหากเปรียบเทียบกันมันสามารถรับซื้อสินค้าพื้นเมืองวัสดุไม้และม้าพาหนะในราคาต่ำแล้วขายออกทำกำไรเพิ่มเป็น10 เท่ายังมีพวกมันไม่เพียงสามารถรับซื้อจากชนเผ่าอื่นชนเผ่าของมันก็สามารถเพิ่มผลผลิตเช่นกัน แต่ว่าหากให้มันสละสิทธิ์ในการเป็นผู้ดูแลเมืองฮาตาก็ไม่วางใจหากว่าอำนาจส่วนนี้ตกเป็นของอู่เย่อเกิงตาไหน ยามใดที่อู่เย่อเกิงตาไหนกุมอำนาจไว้ในมือไหนเลยไม่สร้างความลำบากแก่พวกมัน ดังนั้นหมากู้เอ๋อหุนกล่าวอย่างลังเลว่า หากว่า พวกเราสละสิทธิ์ในการดูแลเมืองไต่เท้าจงตูคิดมอบอำนาจแก่ผู้ใดหรือเสี่ยสินย้อนถามไปว่าให้มอบอำนาจแก่พวกเราพวกท่านค่อยวางใจยังมีทั้งหมดลองบอกมาว่าต้องการให้มอบอำนาจแก่ผู้ใดจึงสร้างความเสมอภาคได้คนของชนเผ่าต่างๆล้วนนิ่งเงียบงันผู้ใดกล้ารับประกันว่าเมื่อมอบภูเขาเงินภูเขาทองให้กับเทพเจ้าใช่ซิงเอี้ยอีกองค์หนึ่งจะปลอดภัยไร้เรื่องราวเสี่ยสินระบายลมจากปากคำหนึ่งกล่าวด้วยความเจ็บปวดใจว่า เฮ้ย เราเดินทางมาถึงแดนเหลียวตง เห็นสถานที่แร้นแค้น ชนเผ่าต่างๆอยู่อย่างยากลำบาก จึงเค้นสมองความคิดแผ้วถางทางแห่งโชคลาภให้กับพวกท่าน หวังให้พวกท่านมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ตอนนี้ทั้งหมดเพิ่งมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็ก่อเรื่องเช่นนี้พวกท่านลองถามไถ่มโนธรรมประจำใจของตัวเองดูคนทั้งหมดก้มศีรษะลงด้วยความละอายมือที่กำดาบทวนลดต่ำลงเก็บซ่อนไว้ทางด้านหลังเสี่ยสินสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าเฮ้ยแต่ว่าเราไม่อาจละทิ้งพวกท่านไปโดยไม่แยแสราชสำนักแต่งตั้งเราเป็นจงตูแดนเหลียวตงเราหยางซุยต้องรับผิดชอบต่อทหารและพลเรือนเหลียวตงเอ่ยถึงตอนนี้พลันเหลียวหน้าไปเรียกหาว่าว่านซื่ออุ้ยว่านซื่ออุ้ยความจริงชมดูเหตุการณ์อย่างจดจ่อพอฟังต้องสะดุ้งเฮือกเดินออกไปขานรับว่าเราผู้น้อยอยู่เสี่ยสินประกาศว่าไต่เท้าว่านท่านนี้เป็นขุนนางฉางซื่อประจำสำนักม่อฟูว่านฉางซื่อขุนนางยศฉางซื่อแซ่ว่านจะเป็นผู้ดูแลเมืองฮาตา จัดตั้งฝ่ายตุลาการการปกครองและกิจการพลเรือนในที่นี้ทั้งรับสมัครไพร่พลเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปรามดูแลความสงบเรียบร้อยคุมชนเผ่าต่างๆให้ค้าขายโดยยุติธรรมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นภาระของสำนักม่อฟูห้ามรบกวนชนเผ่าต่างๆแม้สักหุนเดียวว่านซื่ออุ้ยอุทานดังอา ขานรับไปว่า ผู้น้อยรับคำสั่งเสี่ยสินทอดถอนใจแล้วกล่าวว่าเฮ้ย วันนี้เมืองฮาตาเกิดเหตุร้ายเท่ากับส่งสัญญาณเตือนภัยต่อเราว่านฉางซื่อถ่ายทอดคำสั่งไปให้ตลาดการค้าทุกแห่งทำตามแบบอย่างของเมืองฮาตาหน่วยปิงปี้เต้าต่างๆล้วนจัดตั้งฝ่ายปกครองดูแลการจัดระเบียบท้องถิ่นรักษากฎหมายท้องถิ่นต้องไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกว่านซื่ออุ้ยรับคำสั่งอีกคราว่าผู้น้อยรับคำสั่งคนของชนเผ่าต่างๆยังไม่ทันเรียกสติคืนมาได้แต่มือมองดูเสี่ยสินเสี่ยสินกล่าวอย่างยืดยาวว่าพวกท่านล้วนเป็นชาวหมิงมีเรื่องใดไม่สามารถหาข้อยุติก็สามารถร้องขอให้ทางการผดุงความยุติธรรมกลับต่อสู้เข่นฆ่ากันขอถามผู้ใดแพ้ผู้ใดชนะคนในชนเผ่าแบกศพของบุรุษในครอบครัวไปหาพวกท่านพวกท่านก็เป็นผู้อาวุโสมีคำว่ากล่าวกับพวกมันอย่างไรต่อให้พวกท่านมอบค่าทำขวัญแก่พวกมันมากกว่านี้คนที่ตายแล้วสามารถฟื้นคืนชีพหรือผู้คนควรเล่าเรียนหนังสือเรียนรู้หลักเหตุผลของผู้คนมากกว่านี้เราได้จัดตั้งสถานศึกษาแล้วทางบ้านพวกท่านยังมีลูกหลานใดไม่ได้เรียนหนังสือคนที่รู้จักแต่จับดาบควงกระบองแต่ไม่รู้จักหนังสือไหนเลยสำเร็จกิจการได้พวกท่านเคยได้ยินคำทุกสิ่งล้วนต่ำชั้นมีการศึกษาที่สูงส่งมาหรือไม่หากไม่เคยได้ยินก็จดจำให้ขึ้นใจ จากนั้นก็เรียกหาว่าจางซีถงจางซีถงรีบเดินออกมาน้อมคำนับเสี่ยสินกล่าวว่าผู้น้อยอยู่ เสี่ยสินกล่าวว่าท่านนี้เป็นใต้เท้าจางที่จะดูแลสถานศึกษาเหลียวตงลูกหลานในบ้านต้องส่งไปเล่าเรียนหนังสือกับมัน จึงจะเจริญก้าวหน้า อีกสักครู่พวกท่านสามารถแจ้งชื่อลูกหลานในบ้าน สมัครเข้าเล่าเรียนกับใต้เท้าจางแน่นอนหากว่าทางบ้านยากจน ไม่มีปัญญาจ่ายค่าเล่าเรียนยังไม่ต้องแจ้งชื่อ ตอนนี้มีร้อยกิจการรอริเริ่มมีที่ต้องใช้เงินมากมายรอจนสถานหม้อฟูเกิดความคล่องตัวจะเปิดสถานศึกษาให้เรียนเปล่าเมื่อถึงเวลาพวกท่านค่อยส่งลูกหลานไปเถอะพอกล่าวจบกวาดมองชิ่งเก๋อเออไทยกับเธอหม้อเออแวบหนึ่งกล่าวขึ้นว่า ชนเผ่าท่านที่บาดเจ็บล้มตาย ผู้บัญชาการฐานที่มั่นทั้งสองรีบน้อมกายแล้วกล่าวว่าไต่เท้าจงตูไม่ต้องเปลืองสมองความคิดผู้น้อยจะจัดการเองเสี่ยสินส่งเสียงดังอืมแล้วกล่าวว่าเราตระเตรียมทำศึกกับชาวตาต้าอีกครั้งเพื่อขจัดเพศภัยชายแดนพวกท่านจะได้เพิ่มความยุ่งยากแก่เราแล้วผู้บัญชาการฐานที่มั่นทั้งสองกล่าวด้วยความละอายใจว่าไต่เท้าจงตูโปรดวางใจรับประกันว่าไม่เกิดเรื่องเช่นนี้อีกตอนนี้เสี่ยสินเปิดฉากรุกต่อชนเผ่าที่ยังไม่มีรูปแบบการปกครองที่สมบูรณ์เป้าหมายสุดท้ายคือให้พวกมันจำกัดอยู่ในพื้นที่ทางเศรษฐกิจจนละทิ้งการใช้กำลังสภาพความเป็นอยู่ที่ดีเด่นจะริดรอนกำลังรบและนิสัยอันป่าเถื่อนของพวกมันขณะเดียวกันพวกมันจะกลายเป็นโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่ประกอบด้วยการกสิกรรมและอุตสาหกรรมตอนนี้ชนเผ่าที่ปราศจากความทะเยอทะยานทางการเมืองหลังจากได้ริมรสอันหอมหวานพวกมันก็ต้องการความมั่นคงต้องการความคุ้มครองตามตัวบทกฎหมายเรื่องเหล่านี้จะให้ผู้ใดดำเนินการเสี่ยสินเสนอคำตอบแล้วนั่นคือให้ทางการและกองกำลังดำเนินการหลังจากนี้ความคิดพึ่งพาต่อชนเผ่าของคนในชนเผ่าจะลดทอนลง เมื่อถึงเวลานั้นผู้นำชนเผ่ายังสามารถควบคุมและสั่งการต่อคนในชนเผ่ามากน้อยเท่าใด ในสายตาของผู้ประกอบการ เป็นหน่วยงานของรัฐทรงอำนาจกว่า หรือว่าผู้นำชนเผ่าทรงอำนาจกว่า อีก 100-200 ปีให้หลัง หลังจากผ่านการหลอมรวมและพัฒนาการ คุณลักษณ์ของผู้นำชนเผ่าจะมาลายหายไป พวกมันอาจตกต่ำลง อาจกำเนิดอัจฉริยะบุรุษขึ้นแต่ไม่ว่าตกต่ำหรือกำเนิดอัจฉริยะพวกมันล้วนเป็นชาวต้าหมิงสำนักม่อฝูของเสี่ยสินเกิดขึ้นภายใต้ความต้องการคุ้มครองด้านผลประโยชน์ของชนเผ่าทั้งหลายช่วยให้มันผลักดันแนวทางการปกครองกับด้านตุลาการโดยแทบปราศจากแรงต่อต้านถึงแม้ว่ามีผู้คนส่วนน้อยที่คัดค้านแต่ยังไม่ทันเอ่ยปากก็ถูกเสียงสนับสนุนภายในชนเผ่ากลบบดบัง ไป